สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทย วรรณคดีลำนำ จากชั่วโมงที่แล้ว คุณครูได้ให้นักเรียนฝึกอ่านในบทที่ 3 เรื่อง เด็กเอ๋ยเด็กน้อย นักเรียนได้ฝึกอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ อ่านคล่องหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่คล่องหรือไม่เข้าใจอะไร อาทิตย์นี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ
หนังสือเรียนภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 3 เรื่อง เด็กเอ๋ยเด็กน้อย คนขายหนังสือเร่ เดินเร่ขายหนังสือไปตามหมู่บ้านต่างๆ เขาเดินขายหนังสือตั้งแต่เช้าจรดเย็น บางวันขายได้มาก บางวันขายได้น้อย เขาเป็นคนหนุ่มอารมณ์ดี ชอบอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง ถึงแม้ไม่มีใครช่วยซื้อหนังสือ แต่เขาก็ไม่เคยบ่น วันหนึ่ง คนขายหนังสือเร่เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เวลาเที่ยงวันอากาศร้อนจัด แดดแผดประกายจัดจ้า คนขายหนังสือเร่สะพายกระเป๋าใส่หนังสือมาหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน เขาเช็ดเหงื่อตามใบหน้าและเปิดกระติกยกน้ำเย็นขึ้นมาดื่ม จากนั้นก็ปูเสื่อลงบนพื้น แล้วเปิดกระเป๋าหยิบหนังสือมาวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือเร่จัดหนังสือของเขาอย่างมีความสุข เขามีหนังสือหลายประเภท มีหนังสือนิทานเรื่องสัตว์ต่างๆ หนังสือความรู้รอบตัว หนังสือฝึกคัดลายมือและวาดภาพ หนังสือการ์ตูน หนังสือสารคดี และนวนิยายสำหรับผู้ใหญ่ เด็กๆหลายคนที่กำลังเล่นอยู่ใกล้ๆ รีบเข้ามามุงดูคนขายหนังสือเร่ด้วยความสนใจ บ้างก็ส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนๆ ให้เข้ามาดูด้วย ไม่นานใต้ร่มไม้แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยเด็กๆ ที่กำลังรุมล้อมคนขายหนังสือ ของเล่นมีไว้ให้เล่น หนังสือมีไว้ให้อ่าน ใครอยากอ่านหนังสือ เชิญเร่เข้ามา เร่เข้ามา คนขายหนังสือเร่เริ่มส่งเสียงเชิญชวน เมื่อเห็นเด็กๆตีวงเข้ามา เรามีหนังสือหลายประเภท หนังสือการ์ตูน หนังสือนิทานของเด็กๆ หนังสือความรู้รอบตัว อยากได้เล่มไหน ก็ลองอ่านดู ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดู ไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากระไร คนขายหนังสือเร่ร้องขายหนังสืออย่างสนุก คำพูดและท่าทางของเขาทำให้เด็กๆพากันหัวเราะชอบใจ เด็กหลายคนเริ่มเข้ามานั่งหยิบหนังสือขึ้นเปิดดู บางคนก็แอบดูอยู่ด้านหลัง อยากได้เล่มไหนก็เลือกเอาตามใจชอบ คนขายหนังสือเร่พูดต่อไปอีก หนังสือคือเพื่อนเรา หนังสือดีๆ มีไว้ให้อ่าน ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะไร เด็กๆ พากันมาเลือกดูหนังสือ บางคนวิ่งกลับไปเอาเงินจากบ้าน คนที่ไม่มีเงินซื้อ ก็เปิดหนังสือขึ้นมาดู บางคนซื้อหนังสือเล่มเดียว บางคนซื้อหนังสือหลายเล่ม แต่บางคนก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากระไร คนขายหนังสือเร่รับเงินค่าหนังสือไป พูดไป เขามีความสุขและพอใจที่เด็กๆพากันสนใจหนังสือ เขาอยากให้เด็กทุกคนในโลกนี้รักหนังสือและอยากอ่านหนังสือ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเลือกมาเป็นคนขายหนังสือเร่ เด็กชายคนหนึ่งตัวเล็กกว่าใคร เขานั่งเปิดหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า เล่มนี้ก็สวย เล่มนั้นก็น่าสนใจ เขาเปิดไป เลือกไป แต่ไม่มีหนังสือเล่มใดที่ถูกใจสักเล่มเดียว ไม่มีเล่มไหนที่เธอถูกใจเลยหรือ คนขายหนังสือเร่ถามเด็กชายตัวเล็ก เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองคนขายหนังสือ ใบหน้าของเขาหม่นเศร้า ผมไม่รู้ว่าจะเลือกเล่มไหนดี เด็กชายพูด พลางเปิดหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ ดูภาพสัตว์ต่างๆที่อยู่ในเรื่อง แล้วหันไปเปิดหนังสือการ์ตูน เขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเล่มไหน เด็กๆที่เลือกหนังสือได้เล่มที่ถูกใจ ต่างพากันทยอยกลับบ้าน พวกเขาอยากไปให้ถึงบ้านเร็วๆ เพื่อจะได้อ่านหนังสือ เด็กๆมีความสุขที่ได้อ่านหนังสือที่ตัวเองชอบ ไม่นาน ใต้ร่มไม้ใหญ่ ก็เหลือแต่คนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็ก เขายังนั่งจ้องมองดูกองหนังสือ ใบหน้ามอมแมมของเขาดูยุ่งยากใจ เด็กน้อย ฉันรู้ว่าเธอชอบหนังสือและอยากอ่านหนังสือ แต่ทำไมเธอไม่ลองเลือกมาสักเล่ม คนขายหนังสือเร่พูดกับเขาอย่างอารมณ์ดี ผมอยากอ่านหนังสือทุกเล่มครับ แต่ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี เพราะผมอ่านหนังสือไม่ออก เด็กชายตัวเล็กพูดเบาๆ คนขายหนังสือเร่มองเด็กชายอย่างเข้าใจแล้วยิ้มให้ ไม่เป็นไร ถึงเธอจะอ่านหนังสือไม่ได้ ฉันจะอ่านให้เธอฟัง จริงหรือครับ เด็กชายถามอย่างไม่เชื่อ พี่จะอ่านหนังสือให้ฟังจริงๆหรือครับ คนขายหนังสือเร่ไม่ตอบ แต่หันไปเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง เขาเปิดหนังสือช้าๆ แล้วเริ่มอ่านให้เด็กชายฟัง เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย คนขายหนังสือเร่อ่านหนังสืออย่างมีความสุข เด็กชายตัวเล็กก็อ่านตามอย่างมีความสุข คนหนึ่งอ่านนำ คนหนึ่งอ่านตาม เมื่ออ่านจบ คนขายหนังสือเร่ก็อธิบายเรื่องที่อ่านให้ฟัง เรื่องที่เราอ่านบอกว่าเด็กๆทุกคนต้องเรียนหนังสือ เราจะได้มีวิชาความรู้ เธอยังเป็นเด็ก เธอก็ต้องขยันเรียนหนังสือจะได้อ่านหนังสือออก พอเธออ่านหนังสือออก เธอก็จะได้อ่านหนังสือทุกเล่มที่เธอชอบอย่างไรล่ะ เด็กชายยิ้มอย่างพอใจ เรื่องที่เราอ่านบอกว่าเด็กๆทุกคนต้องเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีวิชาความรู้ เธอยังเป็นเด็ก เธอก็ต้องขยันเรียนหนังสือ จะได้อ่านหนังสือออก พอเธออ่านหนังสือออก เธอก็จะอ่านหนังสือทุกเล่มที่เธอชอบอย่างไรล่ะ เด็กชายยิ้มอย่างพอใจ เขารู้สึกสนุกที่ได้อ่านหนังสือกับคนขายหนังสือเร่ จึงคะยั้นคะยอให้คนขายหนังสืออ่านหนังสือให้ฟังอีก คนขายหนังสือเร่หยิบหนังสือขึ้นมาอีกเล่ม เลือกเปิดหน้าที่ต้องการ แล้วพูดกับเด็กชายตัวเล็กว่า เอาล่ะ เราจะลองมาอ่านกันอีกเรื่อง ฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบเหมือนกัน เด็กชายตัวเล็กขยับเข้ามาใกล้คนขายหนังสือเร่ จ้องมองที่หน้าหนังสือ แต่เขาก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิม คนขายหนังสือเร่ลูบหัวเด็กชายอย่างเอ็นดู แล้วเริ่มต้นอ่านเรื่องใหม่ให้เด็กชายอ่านตาม วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล นี่เป็นบทร้อยกรองง่ายๆสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่าน คนขายหนังสือเร่อธิบายเมื่ออ่านจบ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ประโยชน์ของการเรียน ถ้าเราไม่รู้หนังสือ หรืออ่านหนังสือไม่ออก คนอื่นๆก็จะหัวเราะเยาะเอาได้ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขารู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่กล้าพูดอะไรอีก คนขายหนังสือเร่สังเกตได้ เขายิ้มและลูบหัวเด็กชายตัวเล็กเบาๆ ไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอกนะ ถ้าอยากอ่านหนังสือออก เราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยันไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าเราอยากอ่านหนังสือเก่ง ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้ารับอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้มออกมาได้ เธออยากได้หนังสือเล่มไหนล่ะ เลือกหยิบเอาสิ ฉันจะให้เธอไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อ เด็กชายตัวเล็กทำตาโตเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พี่จะให้หนังสือผมจริงๆหรือครับ เขาถาม ใช่ คนขายหนังสือเร่บอก ฉันจะให้เธอเอาไว้หัดอ่าน ถ้าเธอขยันอ่านบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะอ่านได้ เด็กชายยิ้มอย่างดีใจและพูดว่า ขอบคุณครับ แล้วรีบเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง หนังสือที่เขาเลือกเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ เขาอยากได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้ว ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็กกำลังช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือเร่มีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายตัวเล็กก็มีความสุขที่ได้รับหนังสือจากคนขายหนังสือเร่ผู้ใจดี เขาบอกตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ในเร็ววัน และหากคนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะอ่านหนังสือให้คนขายหนังสือเร่ฟังบ้าง
ค่ะ เมื่อเราอ่านได้คล่องแล้ว การออกเสียงต่างๆ ออกเสียงให้ชัดเจนในการใช้เสียงอักขระ และอ่านได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้พอนักเรียนเข้าใจในเนื้อหาของเรื่องแล้ว เราก็จะไปทำในแบบฝึกหัดของหนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ เราไปเปิดดูหน้าที่ 55 นะคะ หน้า 55 ถึง 57 โดยตอบคำถามจำนวน 5 ข้อ และก็หน้า 59 ถึง 60 โดยการเติมคำในจำนวน 10 ข้อนะคะ ในเล่มนี้ทำลงในหนังสือเลยนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูประจำชั้นเช่นเดิมค่ะ เอาละค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ